สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ ทีมงาน Ford บานปลายค่ะ หญิงอยู่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่
แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เครื่อง สองพันสองร้อย ขับ สอง ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าคันนี้นะคะ หญิงแต่งจัดเต็ม ขนาดไหนนะคะ เริ่มจาก ฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ หญิงติดสกู๊ปให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแรดนะคะ สีดำด้านสลับกับสีดำเงานะคะทำให้รถเรามีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวอักษรเป็นสีดำขอบสีแดงนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้ตัวอักษรสีอะไรนะคะ หญิงจัดให้ได้นะคะ ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนกันชนหน้าให้ลูกค้าใหม่เป็นกันชนหน้าเหล็กฮาร์เมอร์นะคะ ก็จะมีหูลากสีแดงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานนะคะ ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะคะ ตัวไฟหน้าของเรานะคะ เพิ่มครีบมัดแตงมาสามครีบแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ ไฟหน้ารุ่น XLT จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หญิงเพิ่มเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ดวงไฟเราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แมทกับชุดแต่งของเรานะคะ ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ แต่ตัวหมุดจะเป็นหมุดหลอกนะคะ ตัวซุ้มล้อก็ไม่ได้เจาะตัวถังแต่อย่างใดนะคะ มีกิ๊บล็อกล็อกอย่างแน่นหนา แล้วก็ซีลงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ มาที่ล้อแม็กของเราบ้างนะคะ ตัวยางนะคะ เป็นยางแม็กซิสเจ็ดร้อยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนนะคะ มาคู่กับล้อแม็กลายหกก้านสีดำเท่ๆแบบนี้เลย ตัวล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบลายไหนนะคะ หญิงมีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวแก้มข้างจะเป็นโคโคมตัวแก้มข้างของรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ หญิงครอบสีดำให้ลูกค้านะคะ จะได้แมทกันกับชุดแต่งนะคะ กระจกมองข้าง ขนาดใหญ่สีดำมาแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำมาแล้ว ตัวนี้หญิงเพิ่มเป็นเบ้ารองมือสีดำด้านนะคะ ก็ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ติดกับข้างประตูแบบนี้นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้ทำให้รถรถเราดูใหญ่ดูบึกบึนขึ้นนะคะ แล้วก็บันไดข้างแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ บันไดข้างก็ เออรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดเป็นความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็กรองแสงได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นกันสาดสีดำสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าจอดรถตากแดดก็ลดกระจกลงมาได้นะคะ ทำให้ห้องโดยสารของเราระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ด้านบนติดเพิ่มเป็นราวหลังคาสีดำนะคะ ทำให้แมทกับชุดแต่งของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ดูสวยงามบึกบึนมากยิ่งขึ้น มาที่ฝาถังน้ำมันนะคะ หญิงครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้ก็ลดรอยขีดข่วนแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะคะ roll bar เหล็กตัวนี้ใส่เป็น roll bar เหล็ก ของ Outlander นะคะ สีดำด้านแบบนี้ตัว roll bar เหล็กก็ เป็นแบบแขนยาวนะคะ ก็ใช้งานได้จริงแล้วก็แข็งแรงทนทาน ตัวนี้ลูกค้าสามารถพาดของหรือมัดของอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ด้านงานได้จริง เพิ่มเติมเป็นตัวนี้เป็นตะแกรงใส่ของนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามและใช้งานได้จริงเช่นเดียวกันนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เพิ่มเติมเป็นติดสติกเกอร์ให้ลูกค้า ด้านข้างแบบนี้นะคะ สติกเกอร์กราฟิกลูกค้าเลือกได้ว่าชอบลายไหนนะคะ หญิงจัดการให้ได้นะคะ ด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีที่ทำที่เพิ่มเติมมาจะเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ดวงไฟของเราดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีสติกเกอร์ ด้านท้ายแบบนี้นะคะ เลือกลายได้ว่าชอบแบบไหน เพิ่มเติมเป็นตัวครอบ ตัวนี้เป็นตัวเบ้านะคะ เบ้าจะเป็นทรงปลายดาบนะคะ ก็ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็มีตัว liner นะคะ ตัวนี้พื้นปูกระบะ ของ Ford เลย มีโลโก้ Ford ชัดเจนแบบนี้นะคะ ปูปูจะได้ตัวนี้ก็จะทำให้รถเราไม่เป็นรอยเวลาขนของนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ตัวนี้มาจากโรงงานยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ตัวกันชนท้ายก็จะมีหูลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมกับป้ายตัวไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะคะ ก็เรียกได้ว่าคันนี้จัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบชุดแต่งนะคะ แบบนี้นะคะ หญิงจัดการให้ได้นะคะ แถมฟรีทุกรายการเลยนะคะ หรือจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หญิงก็จัดการให้ได้นะคะ หรือจะเป็นส่วนลดราคาพิเศษนะคะ ชอบเงื่อนไขแบบไหนนะคะ โทรหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ หกเจ็ดเก้า ห้าเก้าหกเก้า นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับหญิงได้ง่ายดายนะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ โทรติดต่อลูกค้านะคะ ให้บริการถึงบ้านเลย ลูกค้าไม่ต้องมาหาหญิงถึงโชว์รูมนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ มีเจ้าหน้าที่ โทรหาแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ได้เลยไฟแนนซ์ก็บริการรวดเร็วค่ะ ไม่เกิน ห้า วันทราบผลเลย แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยค่ะ รับรองว่าเวลาลูกค้าขับขี่จะได้อุ่นใจนะคะ ติดปัญหาตรงไหนโทรหาหญิงได้เลย วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าหญิงนำรถเท่ๆมารีวิวให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ